น้องกวาด
สวัสดีค่ะวันนี้พบกันกับช่องพายเมษาแม่พลอยนะคะวันนี้ก็มาเยี่ยมน้องบัวบานนะคะอยู่กับพี่เสือนะ
ของมารอไม่งั้นเดี๋ยวเขางอนนะ บัวครับบัวครับ มีใคร
ก็มาดูนู่น น้องพลอย
ให้หมดเลยแต่ว่าหยิบให้เขาไหมหยิบให้เขาให้เขากินก่อนแล้วค่อยค่อยจับ
ครับสวยก่อนครับ
ครับสวยๆก่อนครับ บัวครับ บัวครับ
บัวไหมครับนะครับก่อนเลยครับ
บัวครับสวย
สวย
งาออกแล้วเนาะ
ๆครับไม่ออกครับ
ยาวกว่านี้ก่อนตัดมันแต่มันมาเล่นนะ
เอฟ ซี มาเต็มบ้านกล้วยหมดบ้านเลยครับ
เด่นง่าย
เอฟ ซี ให้กล้วยบัวบานหมดบ้านเลยนะครับ สับปะรดกะละมัง เอาเหรอ
ไปถึง
ให้แดงแล้วใช่ไหม
ครับก่อน ครับก่อนนะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับสวยเลย
ครับ
มาจากไหนครับ
มาจากสวนจ้าครับ
มาจากสวนหญ้าโอ้โห มาหาน้องบัวบานมาเจอดาราด้วยนะคะ
ควานเอ็มมาทำแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ทิปบ่อยๆนะอันนี้ควานเอ็มพายเอ็มพายเอ็ม
เดี๋ยวพาไปหาสีจันทร์นะครับ
สีตามทำอะไรได้ไหม
ได้เหรอแต่มันจะปัญญานิดนึงครับ อยู่หอมหมองสีจันทร์
เขามองเหมือนควานใช่ไหม
หอมหมองครับหอมหมองมาก
แล้วก็ถึงบ้านตะกลางได้ไปแห่นะคะน้องเสือ
ไปไป
ยี่ห้า
พาบัวบานไปด้วยเด้อ
วันที่ยี่สิบสี่เนาะ
วันที่ยี่ห้าไม่ใช่หรอ
วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละสองวันนี่แหละ
ในยี่ห้าก็แห่
เพลงเพลงคือที่สีดังนะ
เพลงนะเพลงนี้นะ
ปีกายกับดัง
มินิรถแห่รถแห่เล็ก
มีต้องแห่เหรอ
แล้วปีที่แล้วแห่สองคันนะครับ
ดูน้องน้องพลอย
ปีนี้
เล่นกับพี่ชื่อ
ไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เออเอามารับ
เซอร์ไพรส์รถแห่
ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะ
ขอมารับ
อาจารย์เอ็มอย่าลืมไปเป็นแดนเซอร์นะคะ
ผมไปบ้านผมไปช่วยบ้านสเกน้อยครับ
ผมไปบอกคุณไปช่วย
เขาไปช่วยงานแกน้อยอ่ะ
ให้ค่ารถให้ค่ารถ ใช้เอาไปครับ จะไปอาเรียวไปสอบกศนดิ
เขาไปอยู่เขาไปช่วยคือช่วย
วันนี้ใช่ไหม
เออวัน
วันที่ยี่ห้าวันที่ยี่ห้า
อ๋อเออก็ต้องพูดวันที่ยี่สิบห้าไม่นึกว่าวันนี้เนาะวันนี้เดี๋ยวเขาไป
สิบเอ็ด
เออ
ของเสือไม่ใช่อยู่ช่วย
ครับวันนี้ที่
วันไหนครับ
วันแล้ว
ไม่ดู ไม่ดู
นั่นแหละแม่ลูกเขาเล่นกันเนี่ย แม่ลูกเขาเล่นกันนะแม่บุญธรรมกับลูกบุญธรรม
ยี่สิบสองไม่อยู่ครับ
ดู ทั้งนางทั้งอันนี้โอ้
ใช่น้อง ไม่น้องพลอยเขาไม่
ไม่อยู่ครับ
อาศัยว่าเพิ่นเล่นนี้เพิ่นเล่นเพิ่นเล่นแล้วตัวไหนก็ได้อ๋อขึ้นได้เลยมาพอดี
น้องพลอยก็ไม่ดื้อไงน้องชื่นก็ไม่ชอบแต่บัวบานเขาโตเขาโตเขา
ขึ้นได้ไงไม่มีบันได
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นไกล ขึ้นแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้หลายเวอร์ชันแล้ว
หลายเวอร์ชันวันนี้เรามาแจม
ก็ให้บ้าน
เรามาแจม
อะไรเงี้ย บ้านนี้เขาหลายหลายอันละให้บ้านอื่นบ้าง
ดูนะคะ
อ้าวหยุดแล้วเดี๋ยวนี้หยุดแล้ว
อ้าวแม่ลูก
แม่ลูกจุ๊บกันอยู่นี่
จบปากกันแล้วลูก จบปากกันแล้ว
เออ
เฮ้ยไม่เขียวด้วยไม่เอาครับพอแล้วเกรงใจความเสือ ให้โบบานขึ้นหน่อยครับ
อ้าวกินเลย
โบบานครับ
เป็นพายเอ็มไม่ใช่เหรอก็กินกล้วยได้ พายเอ็มก็กินกล้วย
ด้วยค่ะเมื่อกี้
เอาเหรอ
นี่กล้วยเขียวอ่ะ
กล้วยเขียว อะไรครับอะไรครับ
แกก็ได้เออ
เดี๋ยวก่อนครับขนมมันยังไม่เย็นครับ
คำมันบาน
นะคะ
บัว
แต่ว่า
ตีมันบานกันไม่ได้คำมันบาน
ล็อกด้วย
มันบาน
กุญแจบ้านอยู่ในห้อง
กินไม่ได้
ไปด้วย ไปด้วย
ใช่ครับ
ว่าเจไปเล่นน้ำไหน
ไป
เสือ
แน่ แน่แน่ แน่
สี่ตัวเห็นคนนางเบิ่งแต่จังสี่ตัว
เอาดูคู่นู้นคู่นู้นทำอะไรกัน
อันนี้ลูกพี่บัวค่ะลูกพี่บัว
อ้าว เสียงให้บัวเสียงหน่อยเร็ว
อยู่บ้านทลา
โอ้เสียงนี่ครับ
ทลาไปนะเออ
ของไงครับ เสียงหน่อยครับ
บ้านจะเอา
เสียง
คนดังป้าคน
ตบมือตอนรับแห้ง
คะ
เอ้า
ไม่รู้เลยว่าจะได้
โอ้ก็ดิบไม่กินครับ
อะไร
ก็ดิบบัวไม่กินนะครับก็ดิบ
ไปดิบบัว
เดี๋ยวมันตรงไหน
ต้องรอดูก่อนจ้ะ
เอามาครับ
ค่ะ
ถ่ายควายผม
น้องอยู่บ้านไหนนะ
เสียงรักใจครับ
เพื่อนว่า
รู้จักรู้จักป้าพาไหม
เสียงรักใจครับ
อ่ะดู อ่ะดู
เรื่องประชากันอีก
ไปดูพัทยา
เน้นเน้นบ้านนู้นบ้านนู้นไม่มีบัวบานแล้วเน้นบ้าน
แฟนเขาชื่ออะไรนะ
เห็นบ้านพเยตือครับ
เอาไอ้ดิก็ได้ชื่อเอาไอ้เจียว
ชื่อดาว
เอามูเล่นหน่อยไปถูกบ้างก็ได้
ชื่อเตี้ยกับชื่ออะไรนี่แหละลืมชื่อแล้วรู้ว่า
ยุพาหรือเปล่า ชื่อยุพาใช่ไหมพี่สาวลูกพี่ลูกน้อง
ผม
เคยเอาเอาช้างไปทับกับพี่หนุ่มตอนที่อยู่พัทยา น่าจะเป็นบ้านบ้านเดียวกันเลย
รู้จักแล้ว
ลูกพี่ลูกน้องเลย
โอ้โหตัวตกครับป้า
มาอยู่บ้านตะการสนุกไหมคะ
ก็สนุกค่ะ
กับข้าวก็หาซื้อได้ง่ายเนาะตลาดตลาดนัดเกือบทุกวันเลยค่ะ
ไม่เหมือนพัทยา ไม่เหมือนพัทยา
ถ้าถ้าใครขยันหน่อยก็ออกเก็บเห็ดหาปูหาปลาได้ตามธรรมชาติค่ะ แต่ไม่ต้องซื้อกับข้าวเลยค่ะ
เอาเล่นกับน้องก่อนหน่อย
ไปแล้ว
ก็ได้ครับ
พี่ชื่นออกแล้วดู
นะครับเสือ
อันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพายหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว้าย เป็นไร โอ้โหพี่พี่ชื่นโอ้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 
นั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่มีเพื่อนพี่ชื่นหาย
โอ้สงสัยชื่นใจอ่ะ
พี่ชื่นเอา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 
แม่ไปชื่นนะสงสัยติดชื่นใจแล้ว
ให้พี่เจี๊ยบยัง
ยังยัง
เขาคิดถึงพี่ชื่นครับ
ไม่หาจ้างน้องเขาทำให้ถูกๆไม่แพง
ไปแล้ว
คือบุญเล่นไปหาเนาะทีนี้ห้องหาเขาเล่นไปหาหาได้กินเสื้อ
ได้เดี๋ยวมาครับเตรียมลองให้ลองให้กินดู
อ่ะกินเป็นป่ะลูก
กินเป็นเหรอ
โอ้ย
ว้าย
เป็นเดี๋ยวมาแย่งพี่บัวแล้วลูก
เอาเอา
ปากครับกินแบบไม่ปาก
นี่นะคะก็เขาเต็มที่ว่าจะเอาเจ๊ไปเล่นน้ำนะคะ ก็เอา ชื่นพี่ชื่นกับบัวบานออกมาไว้ข้างนอก
วันละยี่สิบโล
ใช่ครับพี่ครับ ยี่สิบโลช้างราชการ
แล้ววันหยุดเขาเขาหยุดให้ไหมเนี่ยเพราะวันหยุดราชการ
วันหยุดเราก็ต้องมาหาเราได้พิเศษมั้งถามคุณเสือเนี่ย
เฮ้ <laughs> ท่ากลัวหมาของน้องพลอยเดินถอยหลัง น้องพลอยไปแล้วเหรอคะ ไปอ่ะน้องพลอยไปแล้ว ไปกลับบ้านแล้ว
กลับแล้ว ไปนะครับ
ครับผม ไอเอ็ม ไอเอ็ม
ครับผม
โอ้ ย่าก็ไม่ได้เกี่ยวเนาะสบาย
ก็มีการพูดเซลกันนะคะก็ช่วงเย็นๆก็ที่นี้ก็วันนี้ก็ มา เยี่ยม น้องบัวบาน เจ๊ไพบูลย์พี่ชื่นนะคะก็มาเจอน้องพลอย พลอยทองด้วยนะคะวันนี้ ก็ไม่ค่อยจะได้พูดมากเพราะยังเจ็บคออยู่นะเพราะว่าพูดไปเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะไอค่ะตอนนี้ก็ น้ำมูกด้วยนะคะก็ดู ก็ขอบคุณแม่แม่พ่อทุกท่านนะคะแล้วก็อ่า เสือน้องเสือนะคะ ที่ทำให้ครอบครัวของเรามีวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะคะสวัสดีค่ะ